สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวช
กลางพื้นแผ่นดินนครปฐมมีสวนกว้างใหญ่เปี่ยมชีวิตชีวาอาณาจักรของกล้วยไม้เมื่อเดินก้าวเข้ามาใน Air Orchid Farm เราจะพาไปพบกับเสน่ห์แห่งธรรมชาติที่ถูกแต่งแต้มด้วยฝีมือมนุษย์ ตามก้องไปเจอนี่จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาสัมผัสเรื่องราวเบื้องหลังดอกไม้แสนงดงาม และตามหามนต์เสน่ห์ของดอกกล้วยไม้กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โห วันนี้นะคะพาทุกคนออกนอกเมืองนะคะ มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่เรียกว่ากล้วยไม้สวยงาม สีสันสวยงาม กันที่นครปฐมเลยนะคะ และที่นี่ก็คือ Air Orchid Farm เป็นสวนดอกกล้วยไม้ส่งออกระดับโลกเลยนะคะ และวันนี้ค่ะก้องไม่มาคนเดียวนะคะ ไปตามหาดีกว่าค่ะ อาจารย์วังนะคะ และอีกท่านหนึ่งค่ะโอ้โหหล่อมากเลยเจ้าของสวนค่ะ ไปดีกว่าค่ะไป เจอแล้วค่ะตามเลยค่ะนี่ค่ะ
ได้
สวัสดีค่ะ
ใช่
เออสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
อาจารย์วังแล้วก็นี่ค่ะคุณเอกนะคะ
ก้อง
เจ้าของสุดหล่อวัยรุ่นเลยนะคะนี่
แหม
ขอบพระคุณครับ
ค่ะจะมักมาไกลไหม
มาไม่ไกลมากค่ะแต่ว่าไม่เคยได้มาที่นี่เลยตื่นตาตื่นใจมากเอาจริงใช่
โอ้ เห็นบอกแฟนหากล้วยไม้อยู่ใช่ไหม
แคนตัสจ้ะ
<laughs> เอกที่นี่เปิดมากี่ปีละ
ปีนี้ก็ปีที่ 20 ครับ
อยู่ตรงไหนของนครปฐมบอกวิธีการมาหน่อย
โอ้โหอยู่ช่วงติดต่อกรุงเทพเลยครับ อยู่ใกล้ๆมหาลัยมหิดลศาลายาครับ
อืม
วิ่งเข้ามานิดเดียวฮะ 16 กิโลใกล้ๆตลาดน้ำวัดลำพญาครับ
โอ้ คือต้องบอกว่าที่นี่เป็นสถานที่ส่งออกดอกกล้วยไม้ที่ติดอันดับโลกจริงหรือเปล่าคะ
โอ้ยต้องเรียนอย่างนี้ฮะ คือเมืองไทยเนี่ยเป็นแหล่งผลิตกล้วยไม้สกุลหวาย เราทำมาหลายสิบปีแล้วนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราทำสายพันธุ์ใหม่ เราขายไม่แพง แล้วก็มาตรฐานการส่งออก เพราะฉะนั้นเมืองไทยเนี่ยส่งออกกล้วยไม้เมืองร้อนเยอะที่สุดครับ
อืมที่สำคัญที่จะบอกให้กล้วยไม้เนี่ยเขาเป็นไม้มงคลด้วยนะพี่ก้องรู้หรือเปล่า
โอ้ อ้าวเหรอ ดีวันนี้อาจารย์วังมาพอดีเลยนะเพราะอาจารย์วังแกก็เก่งเรื่องนี้อยู่แล้วบานน้องเอ็กซ์ค่ะพาไปดูหน่อยว่าวันนี้จะต้องดูต้องโอ้โห
เฮ้ย อืม
ต้องว้าวนี่แหละค่ะ
เออไปคร
ไปค่ะ
ได้ครับ
ับ
โอ้นี่
โอ้ยกล้วยไม้สวยมาก
สีสวยมากเลยพี่เอ็กซ์ไหนแพงไหนพี่เอ็กซ์นำเลย
ขออนุญาตทางนี้ครับ
อ๋ออันนี้คือกล้วยไม้ไทยหมดเลยเหรอพี่เอ็กซ์
กล้วยไม้สกุลหวาย แล้วเรามีการพัฒนาพันธุ์ให้เป็นเฉดสีใหม่ๆครับ
อืมตระกูลหวาย
เราทำให้ไซส์ไม่ใหญ่ฮะ ต้นดั้งเดิมเมื่อก่อนเนี้ยบางทีจะต้นใหญ่ช่อยาว
อืม
แต่เราพัฒนาให้ดอกแน่นขึ้น เวลาจัดเป็นชุดของขวัญนำมอบเนี่ย บางทีได้ไม่เทอะทะ
โน
ได้ไม่ไปบังหน้ากัน
สวยด้วย
อืมโอ
ครับ
โอ้
้
และสีขาวนี่ก็เหมือนกันที่ทำมาใหม่ใช่ไหม
ตายแล้ว ราคาดีมาก
ครับ นี่ก็เป็นลูกผสมใหม่ๆฮะ
โอ้นี่สวยมากนี่คืออะไรฮะอันนี้
นี่ยาย่าครับ
ยาย่า
ยาย่าอุสยาเหรอ คือมีสองสีอย่างนี้เหรอคะพี่เอ็กซ์
ใช่ครับเขาเนี่ยเป็นกล้วยไม้ที่สวยทนคือว่าสวยเป็นเดือนแล้วต่อไปออกดอกเก่งเลี้ยงง่ายฮะ
คือลักษณะของสีแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าเป็นเสริมฮวงจุ้ยมันมีสีที่คล้ายกับพวกดอกโบตันด้วยความเป็นเสน่ห์ของกล้วยไม้บ้านเราเนาะมันก็จะดูสดใสแล้วก็ดูสวยกว่าอันนี้ไปวางโต๊ะทำงานได้
อย่างนี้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 และอันนี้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 
นี่อันนี้ผมเรียกว่าเขียวแอปเปิล
สีเขียวที่เป็นมงคลไหมอาจารย์
สีเขียวต้องเอาไว้มุมด้านขวามือของบ้านถ้าเราอยู่ในบ้านก็คือเป็นมุมซ้ายสีเขียวคือสีการเงินพี่ก้องแล้วพอเป็นต้นไม้จริงดอกไม้จริงอ่ะมันหมายถึงความเจริญงอกงามการเงินที่มันมีดอกมีผลจริงๆอย่างนี้
เป็นเขียวแอปเปิลเหมือนแอปเปิลเขียวจริงๆสวยมาก
ครับ
จริง
ฟอร์มดอกนี่สวยมากคุณดูฟอร์มดอกเขานี่ฟอร์มดอกนี่เคลียร์มาสวยมากชื่ออะไรอัน
ใช่ฮะ
ลำเขาตั้งหู
นี้
ชื่อว่าฮาวายแฟนซีครับ
อาวายแฟนซีที่อันนี้เลี้ยงง่ายไหม
ง่ายครับพื้นฐานสกุลหวายง่ายหมดเลยฮะนี่เป็นพี่น้องยาย่าครับต้นนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับแต่
คิมเบอร์รี่สิ
เอาได้เดี๋ยวตามพี่ก้องบอก
คิมเบอร์รี่
ลักษณะดอกเนี่ยเป็น shape ที่แปลกใหม่ครับ
นี่ไง
อ๋อแต่ shape เขาดูกลีบเขาแน่นซ้อน
shape ให้ดูเนี่ย
ใช่ฮะ
กันแบบแน่นๆเลยเนาะ
shape ดอก
เชฟของดอก
ซ้ายนี่ สวยมากยาย่าอีกสีหนึ่งคิมเบอร์รี่สีนี้เลย
พอเขาสนิทกันด้วยคู่นี้
โอ้โหตัวเนี้ยโดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะสวยมากสีจะเข้มกว่านี้ครับ
เบลล่า
อ๋อ
เบลล่าตัวนี้เป็น signature นี่ก็เป็นลูกผสมใหม่ก็เราจะเรียกว่าเหลืองปากแดงครับ
เหลืองปากแดง
โอ้
แต่ตรงนี้เราพัฒนาให้เป็นเหลืองเขียวพาสเทลฮะ
เหลืองมันหมายถึงบารมีส่วนแดงเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของความรุ่งเรืองเพราะนั้นมันหมายถึงบารมีแห่งความรุ่งเรืองนี่เรื่องจริง
อันนี้เธอไปออฟฟิศไว้ที่ไหน
อันนี้เนี่ยควรจะอยู่ตำแหน่งกึ่งกลางป้ายชื่อสำนักงานอันนี้มันหมายถึงชื่อเสียงความรุ่งเรือง
อันไหนที่แพงที่สุดอยากดูอันที่แพงที่สุด
เขาเรียกว่าหวายแคทเลียครับ อันนี้เป็นแม่พันธุ์ตัวหายากเลยครับ
อันนี้คือเป็น
อย่างนี้เขาเรียกว่ากล้วยไม้ดอกด่างสี splash
อย่างนี้ต้นประมาณเท่าไหร่
ตัวเนี้ยต้นละ100,000ครับ เพราะปกติไม้ดอกด่างสี splash เนี่ยเขาจะเหมือนกันทุกดอกครับแต่ต้นนี้เขามีการกลายพันธุ์ที่ว่าแต่ละดอกเนี่ยลายไม่เหมือนกัน
โอ้ my god
นี่เป็นโทนชมพูหวานน่าจะเป็นสีฮวงจุ้ยได้ด้วยนะฮะ
ตายอันนี้สวยมาก อ๋อเหรอหมอวางอันนี้เหรอ
ใช่
เนี่ยฮะ
ใช่คือสีพวกนี้เขาอยู่ในกลุ่มหนึ่งของสีเบญจธาตุอยู่แล้วส่วนใหญ่นะสีพวกนี้เขาจะไปในเรื่องความเจริญความรุ่งเรืองความอุดมสมบูรณ์อะไรพวกนี้หมดเลยโอ้ยพี่ดูกลีบดิดูสีดิ
โอ้อันนี้คืออุ้ยนี่แปลกมาก
นี่ลายเก๋
ต้นนี้
อันนี้คือคุณดูสิอันนี้
มากเลยนะแปลกตามากอันเนี้ย
ตัวดอกทำไมมีลายๆอย่างนี้น่ารักมากเลย
เขาเรียกว่ากล้วยไม้มีคิ้วครับ
ไอ้ลายนี่เขาแบบนูนขึ้นมาบนกลีบด้วยนะเขาเป็นนูนๆนะยัง
ครับ
ลักษณะนี้คือส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตที่คุณในการขายกล้วยไม้
ไงให้ได้แบบนี้
ใช่ครับของขวัญของฝากนะฮะของอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมครับ
ใช่เป็นถุงเนี้ย อันนี้เท่าไหร่นี่กี่บาท
สวยพร้อมใช้งานพร้อมเป็นชุดของขวัญอย่างดีครับ
เออ
เนี่ยฮะ
แล้วก็มีน้ำหอมด้วยเหรอ
มีสารสกัดจากกล้วยดอกกล้วยไม้
อ๋ออันนี้น้ำหอมในบ้าน
อุ๊ยอันนี้ก็หอมมาก
ครับ
พี่เอ็กซ์พาไปดูสวนหน่อย ขอเชิญทุกท่านมาร่วมกิจกรรมดีๆนะคะ ในงานก้าวด้วยธรรมครั้งที่ 9 เดินวิ่งการกุศลเพื่อ 19 โรงพยาบาล โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช วัดบวรนิเวศวิหารในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้นะคะณลานคนเมืองกรุงเทพมหานคร กิจกรรมเดินวิ่งในครั้งนี้นะคะ ให้เลือก 2 ระยะค่ะ ได้แก่ fun run 5 กิโล และมินิมาราธอน 10.5 กิโล โดยเส้นทางจะวิ่งผ่านพื้นที่สำคัญทางประวัติศาสตร์รอบเกาะรัตนโกสินทร์งานนี้นะคะไม่ได้เป็นเพียงแค่การวิ่งเพื่อสุขภาพเท่านั้น แต่ยังได้อิ่มบุญอิ่มกุศลเพราะรายได้หมดจากการสมัครจะนำไปสร้างอาคารผู้ป่วยในโรงพยาบาลอ่าวลึกจังหวัดกระบี่และยังมอบเงินบริจาคให้แก่โรงพยาบาล 19 แห่งเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0989320545 0982780545 หรือ Line ID @9ด้วยธรรม Facebook 9ด้วยธรรม กิจกรรมดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะคะ งาน 9 ด้วยธรรมครั้งที่ 9 เดินวิ่งการกุศลเพื่อ 19 โรงพยาบาล อย่าลืมมาร่วมบุญกันเยอะๆนะคะ พี่เอ็กซ์หมอว้างนี่โอ้โห
แตวตาดีแดวแตวแต
<laughs>
วตาดีแดว
นี่ มาอยู่ตรงนี้ค่ะนี่ อันนี้คือมีให้ใช้ที่นี่เหรอคะพี่เอ็กซ์
สวยงาม
ใช่ครับไว้ให้ปั่นเที่ยวชมในฟาร์มครับ
โอ
โอ้ยสุดย้อด
คนที่มาเนี่ยก็สามารถมาปั่นได้เลยคิดเงินไหมเนี่ย
ไม่คิดครับ
ฟร
ฟีรี
โอ้มีดีมากอันนี้คือตรงส่วนไหนของบริเวณในฟาร์มคะ
เนี่ยฮะตอนนี้เราก็อยู่ตรงเรียกว่าเดินจากตรงซูเปอร์มาร์เก็ตมานิดหนึ่งฮะตรงนี้เป็นโรงแพ็คครับที่สวนนี้ประมาณสัก40ไร่ครับแต่ว่าจะมีสวนอยู่แถวๆนี้5สวนครับ
อืม
คือใครก็ตามที่ว่างเสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดาจะมาเที่ยวได้เลย
ใช่ครับ
อืม
เรียกว่ากล้วยไม้เยอะมากๆ
ก็เป็นแบบมาพักผ่อนสวยงามสดชื่นครับ
ที่นี่กะว่าต้นไม้ในฟาร์มนี่มีประมาณกี่ร้อยต้น
ในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตให้เลือกเนี่ยผมว่าสัปดาห์หนึ่งก็หลายหมื่นต้นนะฮะ
แต่ถ้าเกิดทั้งฟาร์มเลยเนี่ยรวมตรงนี้ด้วย
หลายล้านครับ
โอ้ หลายล้านต้นเลยเหรอ
หลายล้านต้นครับ
เอ๊ะจะงานยังเนี่ย
<laughs> มีลูกแล้วครับ
เห็นบอกที่นี่มีห้องแลบด้วยใช่ไหม
อืม
ใช่ครับตรงนี้ครับใกล้ๆเลยครับ
จบรู้เรื่อง
มีห้องแลบด้วย
ครับ
ในการเพาะพันธุ์
ได้ได้
ใช่ครับ
กล้วยไม้ของเราเห็นห้องไลฟ์สดด้วย
อืม อุ้ยขายออนไลน์ด้วยเหรอ
ตอนนี้ต้องขายทุกช่องทางครับ
โอ้โห
ทำไมอะเศรษฐกิจไม่ดีเหรอ
อ๋อ ใช่ครับตรงๆเลยครับสนุกด้วยฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเราไม่ทำออนไลน์นี่เรียกว่าเสียโอกาสมากครับ
<laughs> อืม อืม จริง
ไปทำเวิร์กช็อปกันมีกันไหมให้กิน
ได้ได้
ไปเวิร์กช็อปค่ะ อันนี้คือแปลกมากเลยเป็นอะไรเป็นยาเหรอคะหรือเป็นอะไรนะ
เขาเรียกว่ากระถางดูดน้ำแต่ว่าสีสัน
อ่า
น้ำเนี่ยเป็นสีมงคลครับ
เขาเป็นสีตามวันเกิดพี่ก้องคือสีที่เขาใส่เนี่ยเป็นสีผสมอาหารซึ่งสามารถให้ดอกกล้วยไม้ได้เป็นปกติแต่ความเก๋คือมันก็เป็นแบบแนวมินิมอลไงเก๋ๆตามสีวันเกิดตัวเอง
เอาเหรอ ตามสีมงคลของเรา ยกตัวอย่างยกเกิดวันพุธก็สีเขียว
ก็สีเขียว
หมอเกิดสีอะไรหมอ
มันเกิดสีส้มวันพฤหัสถูกต้อง
อันนี้เลิศมากเลยไม่เขียนอันนี้เออเลิศมากอ่ะไปเวิร์กช็อปดีกว่าค่ะ
น่ารัก
ครับผม
อ่ะลุยเลย
ได้เลย
ตอนนี้มันในห้องเวิร์กช็อปเป็นห้องแอร์เย็นฉ่ำเลยพี่เอ็กซ์ขาแนะนำคนไหนสาวสวยคนนี้คือใครคะ
บายมาก
อ๋อพี่สาวผมครับ
อ๋อพี่แคร์สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
สาวสวยเลยนะคะพี่เอ็กซ์จะทิ้งหนูไปแล้วเหรอ
ะ
ไม่ได้ทิ้งครับอยู่ใกล้ๆครับแต่ว่าต้องพี่แคร์ครับตรงนี้
อ๋อเพราะเป็นส่วนเวิร์กช็อป
โอเค
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดมาที่ Air Orchid Farm อย่างนี้นะไม่ใช่แค่มีแค่ดูกล้วยไม้ สามารถพาลูกพาหลานมาเวิร์กช็อปไปด้วย อันนี้คือทำอะไรบ้างเวิร์กช็อปทำอะไรครับบอกสิพี่แคร์
ก็คือเป็นเครื่องประดับที่ทำจากดอกกล้วยไม้จริง ซึ่งเป็นกล้วยไม้ของ
อืม
Air Orchid เอง เราไปอบแห้งมาแล้ว 2 อาทิตย์ค่ะ
อบแห้งมาก่อน
ใช่ขั้นตอนที่ยากที่สุดคือการเลือกตัวที่เด็ดๆของเรามาอบแห้ง ผ่าน process มา 2 อาทิตย์
อืม
แล้วลูกค้าเนี่ยก็จะมาเลือกดอกที่เราอบแห้งเรียบร้อยแล้ว และนำไปเคลือบเรซิน แล้วก็เลือกเครื่องประดับที่ตัวเองอยากจะเอาไปใช้
งั้นเรามาเลือกก่อนเลยมาเลือกก่อนเลยหายาก
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้คือตัวหายากที่สุดใช่
ตัวคิ้วขาวคิ้วขาวคิ้ว
เนี่ยที่
ตัว
ขาวตัวนี้
บอกว่านูนขึ้นมา
นี้แพงสุดแล้วนะ300 บาท
300 บาทคิ้ว
น่ะ
ค่ะ
ขาว
ค่ะ
เราทำต่างหูได้ไหม
อืม
ได้ค่ะแต่ดอกนี้เลยเหรอคะ
ใหญ่ไปไหม
ยากไหม อ้าวบางคนดาราเขาจะใหญ่ๆไง
ใช่อันนี้ก็แล้วแต่
แต่ไม่เหมาะกับเราแน่ๆใหญ่ไป
ไม่กว่าเราเดี๋ยวไม่ได้เราทำให้คุณท็อปดารณีนุชดีกว่า
อ๋อพี่ท็อปใช่ไหมคะ
เออทำให้พี่ท็อปใช่
ดีไหมเอาดอกคิ้วขาวดีกว่า2อันนี้บอกว่าวันไหนทำให้แฟน
เลือกยากจังเลยอ่ะ
แฟนบอกว่าไหน
ทำอะไรไหมอาจจะเลือกอ
พวกนั้นได้ป่ะคะ
c เซสซอรี่ก่อนได้หมดเลยค่ะ
เธอจะทำอะไรให้แฟน
นึกไม่ออกเลย
เพื่อ
ต่างหูสิ
ทำตัวดีๆก็พอแล้ว
โอ้จริงเอาต่าง
ดูดิ
<laughs> อันไหนอันนี้เก๋นะ
หูไหม
ใช่เนี่ยปกติแคร์ก็จะมีต่างหูให้ดูเป็นไอเดียว่าอ๋อพอทำเสร็จแล้วอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี
อันนี้มันเป็นดอกอะไรอะคะ เออเอาเป็นต่างหูก็ได้เป็นต่างหูก็ได้
เธอ้เลือกเลยต่างหูไหน
อะไรอย่างนี้
เอาดอกแบบไหนดีอะคะต่างหูเล็กๆนี่ไหมพี่
ฉันแนะนำเธอนะ เอาดอกนี้ค่ะดอกนี้ดีกว่า
เอออันนี้ดีกว่าค่ะเอาไปอบแบบนี้
ดอกนี้ค่ะ ไปดูกันไปดูเลยอยากเห็นไป
มา
มาเสร็จแล้วที่เราเลือกกันเสร็จแล้วคุณต้องทำต่างหู
อืม
จะให้คุณท็อปดารณีนุชของคุณวังให้แฟนเขาเป็นต่างหูเหมือนกัน
ใช่
อันนี้ชื่อดอกอะไรคะ
อันนี้เป็นกล้วยไม้สกุลออนซีเดียมค่ะ
ออนซี
อันนี้นะคะวิธีการอันนี้คือ1ดอกเลือกมาต้องทำความสะอาดก่อน
ใช่ค่ะ
ไงต่อคุณแคร์
และอันเนี้ยที่แคร์ให้เนี่ยเป็นเรซินเขาเรียกว่า UV เรซินก็คือเมื่อเราโดนแสง UV มันก็จะแข็งขึ้นมา
อ๋อโอเค
ค่ะ
บีบลงไป
บีบลงไปแล้วก็เอาตัวเนี้ยค่อยๆเกลี่ยนะคะแล้วก็อย่าให้มันเยอะจนเกินไป
เทเลยให้ดูนะคะให้ดูนะคะให้ดู
หยดลงไปประมาณนี้ก่อนรอบแรกเนี้ยนะคะทำบางๆก่อนใช่ค่ะ
นี่ เหมือนทาเล็บอะนะ
จริงๆทำอย่างเงี้ยเราปิ้งประมาณทั้ง4 รอบอะค่ะพี่ก้อง
โอ
4 รอ้บ
คุณพระ
อย่าวางแนบไปนะคะเพราะว่าคุณสมบัติของเขาก็เหมือนกับกาว
ต้องถือไว้ บอกว่าต้องถือ
ค่ะ
แล้วจะเอามือไหนทา
ก็ต้องอย่าเพิ่งทาทีละดอกทีละดอก
เดี๋ยวแค่ขอวาง
ต้องนอนค้างที่นี่เลยนะถ้าอย่างนั้นนะ
เพราะว่า พอแป๊บเดียวมันจะ
มันจะติดพื้นเลย
ใช่เพราะฉะนั้นนะคะครั้งแรกเนี่ยพอมันอุ่นๆเราก็ดัดทรงเขาไปด้วยค่ะ
แล้วอันนี้ต้องทำอะไรคะเนี่ย
อุ้ยตายไม่ต้องดัดในตรงสวยอยู่แล้วค่ะ
ค่ะคราวนี้พี่ก้องทาด้านหลังได้เลยค่ะ
แล้วอันนี้ทำอะไรต่อคะครู
ทำตะกี้ด้านหลังไปแล้วใช่ไหมคะทำอีกค่ะ
ค่ะ แล้วกลับมาทำด้านหน้า
ใช่แล้วเราก็จะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆสักประมาณ
ปิ้งไปปิ้งมา
คุณแคร์กำไรเหรอ
ก็ไม่มาก
ค่าเรซิ่งยังขาดทุนเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ ถามว่าสิ่งที่เราได้จริงๆนะ คือคุณค่าของดอกกล้วยไม้เรา
ก่อนแต่งงานกับคุณป๊อปนี่คุณแคร์ทำอะไรมาก่อนเนี่ย
บ้านแขกก็ทำเกษตรเหมือนกัน
อ้าวตายแล้วจะก็จะผูโป๊กอึมพึมเลยเนาะนี่แห้งยังไม่แห้งเลยอีกทีไหม
ยังไม่แห้งค่ะ เดี๋ยวต้องทำอีกหลายรอบ
คุณแคร์คุณฉันโทรกันติดต่อนะคุณแคร์
ติดต่อได้นะคะที่เบอร์ 0882092999 นะคะ แล้วก็เบอร์ 0894949900 หรือจะติดตาม Facebook ของเรานะคะ Air Orchid Supermarket แล้วก็มี TikTok ด้วยค่ะ Air Orchid ค่ะ
อ่ะไปกินข้าวแคร์พาไปกินข้าวหน่อยไหมแวบมาหานี่เลยค่ะของดีๆนะคะสำหรับคุณผู้หญิงที่บอกพลาดได้แบบนี้เลย สวัสดีค่ะน้องอุ๊
สวัสดีค่ะพี่ก้องสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เอาใจคุณสาวๆกันเลยนะคะเพราะผู้หญิงยังไงก็ต้องใส่บราวันนี้ลิลลี่บราโรงงานมาเอง เป็นบราที่ใส่สวยใส่สบายมากๆ ใส่นอนก็ได้ใส่ออกกำลังกายใส่ทำงานบ้านได้ แล้วก็เหมาะกับสาวๆทุกไซส์ S M L XL หรือ XXL รอบอกนะพี่ก้องตั้งแต่ประมาณ 26 จนถึง 42 นิ้วเนี่ยใส่ได้เลย
คือได้ทุกไซส์ทุกขนาดหมดเลยทุกอย่างอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วต้องบอกเลยว่า mix and match ได้ง่ายด้วย ที่สำคัญวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษ ปกติแล้ว 999 บาท อาจจะได้แบบนี้แค่ตัว 2 ตัว
ถูกต้อง
แต่วันนี้เพราะโรงงานมาเองค่ะ อย่างที่บอกเลยนะคะว่าใส่สวยใส่สบายใส่อย่างมั่นใจ วันนี้ย้ำเรื่องไซส์รอบอก 26 ถึง 42 นิ้วใส่ได้นะคะ มาพร้อมกับลายลูกไม้สวยๆ 3 สี สีดำค่ะ สีเนื้อ สีน้ำตาลนะคะ สวยทุกสีเลย มีความหรูหราดู luxury แบบสุดๆ และใส่สบายมากๆ ได้เป็นในส่วนของแบบพื้นเรียบลายเรียบไปด้วย เป็นสีที่ดู luxury ที่ต้องมีสีขาวค่ะ สีเนื้อแล้วก็สีน้ำตาล ยังไม่พอปกติแล้วกางเกงชั้นในต้องซื้อแยกซื้อเพิ่ม แต่โทรมาทัน 200 สายแรก ให้กางเกงเอวสูงเพิ่มอีก 4 ตัวค่ะขออนุญาตสุ่มสีให้แต่ว่าเป็นสีที่สวยหมดเลยตามนี้เลยนะคุณผู้ชม ทั้งหมดนี้พี่ก้องให้เยอะที่สุด 10 ชิ้นด้วยกัน ปกติแล้วอาจจะต้องจ่ายกันแบบ 3-4 พันแต่วันนี้พิเศษในช่วงเวลานี้เหลือเพียงแค่ 999 บาท พร้อมจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้าน จองสิทธิ์รับสิทธิ์นะคะที่ 021143330 ค่ะ หรือสแกน QR code กันก็ได้นะคะ ที่ปรากฏตรงหน้าจอ add ไลน์ที่@shopmania
มันดียังไงบอกที่ลิลลี่เนี่ย
ตัวนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ามันแตกต่างจากบราแบบเดิมๆ เพราะในส่วนของลวดลายเห็นความสวยงามไหมคะ มีความสวยมีความหรูหรา ลูกไม้จะดูมีความแบบ luxury แบบสุดๆ ยังไม่พอแถบด้านข้าง แตกต่างจากทั่วไปพี่ก้อง ทั่วไปจะแค่ 2-3 นิ้วเนื้อปริ้นเป็นปล้อง ตัวนี้แถบกว้างเลยทีเดียว
ใส่แล้วไม่ปริ้น
ไม่ปริ้นแล้วก็ระบายอากาศดีค่ะ เพราะว่าเนื้อผ้าเราทำมานะคะ ออกแบบดีไซน์ให้เหมาะกับอากาศเมืองไทย ไม่มีตะขอด้านหลัง ใส่นอนได้ใส่ออกกำลังกายได้ ใส่ทำงานบ้านได้ง่าย ที่สำคัญคือ mix and match ได้ง่ายมากนะคะ ตัวนี้สวยจริงๆ ซื้อ 3 ตัวนะคะ เป็นลายลูกไม้ให้ฟรีอีก 3 ตัวเป็นแบบลายเรียบ ครึ่งโหลกันไปเลยค่ะ และกางเกงชั้นในพี่ก้องให้ฟรีนะ เป็นกางเกงชั้นในเอวสูงอีก 4 ตัว4 สี วันนี้ต้องบอกเลยว่าระบายอากาศดีมาก ความยืดหยุ่นได้เป็นอย่างดีถ้าคุณสาวๆนะคะ รอบอกตั้งแต่ประมาณ 26 จนถึง 42 นิ้วใส่ได้ ยืดหยุ่นดีแต่ความกระชับมานะคะ ตรงนี้ให้ความรู้สึกถึงความกระชับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะจาก 200 สายเหลือ 69 สายแล้วนะคะ 69 เซตสุดท้าย 021143330 เพราะวันนี้ที่คุณจะได้ไปค่ะ ก็คือได้ 3 ตัว โรงงานมาเองถึงให้ราคานี้ได้ สีดำค่ะ สีเนื้อ สีน้ำตาล 3 ตัว 3 สียังไม่พอให้ฟรีเพิ่มเติมแบบเรียบนะคะ สีขาว สีเนื้อ สีน้ำตาล 6 ตัวแล้ววันนี้โทรให้ทันค่ะ 200 สายก็คือกางเกงชั้นในเอวสูงอีก 4 ตัว ทั้งหมดนี้ 10 ชิ้น เพราะโรงงานมาเอง 32 เซตสุดท้าย 29 เซตสุดท้ายนะคะ 021143330 999 บาท 4 5,000 ไม่ต้อง 999 บาท หรือ Line แอดที่ @shopmania สแกน QR code ตรงหน้าจอ หรือโทรมาเลยที่ 021143330 พี่ก้องว่าสวยไหมอะ
สวยมากแล้วประกันนะครับไม่มีเต้าที่ 3 เต้าที่4ด้วยนะเหมือนบางคนจะเห็นแม่ใส่เป็นห้อยเป็นเนื้อ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อันนี้รับรองสวยแน่กระชับหมดเลยนะคะ
สวย กระชับมาก
ทั้งหมดเลย 10 ชิ้นนะคะ 999 บาทโทรเลยค่ะแล้วบอกว่าของดีค่ะขอบคุณน้องอูนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่ก้องขอบคุณนะคะ
มาแล้วค่ะบอกว่ามันไงสะใจไหม
น่ากินมากบอกเลย
คุณแคร์พาเรามากินนี่เลยนี่แค่ส่วนหนึ่งเนาะคุณแคร์เนาะที่นี่ชื่ออะไรฮะ
ส่วนหนึ่งค่ะ The Flask Cafe ค่ะ
The Flask แปลว่าอะไรฮะ
อืม
Flask คือกล้วยไม้ในขวดแก้ว
แต่วันนี้จะมีเมนูเด็ดๆไม่กินก่อน
ใช่ค่ะ
อืม
เอาเริ่มก่อนเลยอันไหนก็
ความสุขของกะทิค่ะมีความสุขจนเอ่อล้นออกมาเลย
โอ้แค่ให้ชิมเฉยๆนี่ก็อร่อยจริงจังมาก
หมูสามชั้นคั่วซีอิ๊วไข่ออนเซ็นจีนๆของที่บ้าน
ให้หมอวังเอาไปคนเดียวทั้งอัน
ใช่
ใจเย็นพี่มันจะกินเมนูอื่นด้วย
ต้องคั่วนะคะคั่วต้องคั่วซีอิ๊ว
อืม
อร่อยเนาะ
อร่อยมาก
Little Miss Sunshine ค่ะ charcoal brew ค่ะแช่มา8ชั่วโมง
อ๋อเป็น charcoal brew
โอ้อร่อย
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นชื่อว่า Milky Way ไหนดูซิว่า
ด้วย มาแล้วนะ
Milky Way ไหมพะ
โอ
นี
ลงไปแล้ว้ค่ะค่ะ
่ หอมมาก
รสไหม
ขนาดนั้น
อ่ะ
<laughs> ไก่ตุ๋นมะระต้มยำหม้อไฟค่ะ
อืม
ก็อาจจะคล้ายๆซุปเปอร์นะแต่แค่ใส่เกากี้ด้วย
นี่อันนี้อร่อยจริง ขออนุญาตมะระก่อนเป็นคน love มะระมาก
ต้องติดขมน้อยๆแต่ไม่มากค่ะ
อืม
ลองทาน
กินได้อ่ะไม่ขมเลย
อืม
เป็นตัว premium pork chop ไหมคะ
อืม
อ่าก็ คือตัวนี้ Premium Pork Chop
pork chop นี้ใช่จานนี้จะใหญ่หน่อยเป็นซอสเกรวี่ของเราเนี่ยจะมีกลิ่น
อิ่มจุกๆไปเลย
citrus อ่อนๆผสมอยู่ด้วยนะคะ
ที่นี่เนี่ยเลือกใช้เนื้อสัตว์ที่ปลอดสารพิษด้วย
ใช่ค่ะเลือกใช้เนื้อที่เกรดดีค่ะ
นี่แหละ
อร่อย
เฮ้ยพี่ยุ่งจริง
ยำหมึกฟูแอปเปิลเขียวค่ะที่เห็นนั่นคือน้ำยำนะคะ
ตัวนี้
แอปเปิลเขียว
มะนาวเรา
ทำไมผมตักทีไรได้ดอกไม้ทุกทีเลยอ่ะ
มะนาวแซ่บ ก็คือเป็นเค็มในปลาหมึกหน่อยๆแกงคั่วกระดูกอ่อนหน่อเหลียงค่ะ
ดีอร่อยเลย
อืม
ค่ะแต่ตัวนี้จะเป็นหน่ออ่อนๆกลิ่นจะไม่ฉุนจนเกินไป
มัน
อันนี้
เป็นพืชจากทางใต้พี่อืม
มัน ใช่ค่ะ เวลาเราทำแกงคั่วแล้วใส่ตัวนี้ไปเนี่ยมันจะดึงความหวานนัวขึ้นมาได้เลยค่ะรสชาติก่อนกับหลังใส่หน่อเหลียงเนี่ยคนละรสชาติกันเลยนะคะมันรู้สึกผิดเลยไม่มีข้าวให้เนี่ย
อืม อืม
ดี
<laughs> ชิโอปังขนมปังเกลือค่ะ
อืมไม่ใช่ว่าใครก็ทำอร่อยนะมันวัดกันที่ความกรอบข้างนอกความนุ่มเนยข้างในเลย
อืม
ข้างใน
นะ
ค่ะ
เออเมนูเนี้ยไม่ใช่ว่าอร่อยทุกเจ้านะจ๊ะ
หอมด้วย ชอบ
ทำเลยมาก
ปาล์ม foxtail ลอยน้ำมะลิค่ะมะลิอันนี้ก็ปลูกเองนะคะ มั่นใจไม่มีสารแน่นอนค่ะ
อร่อยอร่อยกว่าลูกลาน มันมีความหนึบความกรุบมากกว่า
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อคุณแม่ค่ะ
ค่ะ และก็สามารถติดต่อร้านของเราได้นะคะที่เบอร์ 0923516514 Facebook นะคะ The Flask Cafe by Air Orchid รวมถึง IG The Flask Cafe TikTok The Flask Cafe เช่นกันค่ะ
มาเลยอร่อยจริงๆอาหารก็อร่อย
มาก
อิ่มแล้ว เรามีทริปดีๆใช่ไหม
วันที่ 27-28 กันยายนนี้ หมอวังและพี่ก้องจะพาทุกคนไปไหว้สักการะเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับคุณที่ประเทศพม่าเมืองย่างกุ้งรับรองว่าคุณจะได้แบบสุด Exclusive ใครเห็นแล้วต้องรีบจองเราจะไปด้วยกันทั้งหมด 4 สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ได้แก่การไปไหว้องค์เจ้าทัจีพระนอนตาหวานนะคะรวมไปถึงเจดีย์กบาเอ เพื่อไปทำพิธีอัญเชิญพระธาตุเจดีย์ชเวดากองที่มีอะไรอีกเยอะมากที่หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่เคยไหว้การบวงสรวงแม่ยักษ์ขแมทอที่มีอายุกว่า 500 ปี และอีกที่หนึ่งที่เราจะพาคุณไปนั่นคือเจดีย์สุเหร่ค่ะ ที่นี่คือองค์เทพทันใจที่เก่าที่สุดต้องไปมูด้วยตุ๊กตาล้มลุก เอ้ย มันยังไง เพราะฉะนั้นคุณต้องรีบจองรีบไปกับเรานะคะ 27-28 กันยายนนี้ค่ะ
ร่วมเดินทางวันที่ 27 28 กันยายนนี้นะคะสำหรับที่นั่งที่หมายเลข 0946396944 นะคะ รับจำนวนจำกัดนะคะ บอกก่อนว่าวันนี้นะคะแหมมีความสุขมากเลยขอบคุณน้องเอ็กซ์น้องป๊อป คุณพ่อและน้องแขมากมาได้คือใช้ชีวิตได้ทั้งวันเลย ทั้งของดีกล้วยไม้สวยอาหารอร่อยเวิร์กช็อปเลิศต้องมาได้เลย อยากจะขอบอกว่า
เทปนี้ก้อง Record
ค่ะ เจอกันใหม่นะคะกับรายการตามก้องไปเจอนี่นะคะ ทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์ว้าว
ไหนบอกสิคะคนสวยว่าร้านคุณมันเด็ดยังไง
ของเราเด็ดตรงที่เราไม่เน้นแป้งค่ะลูกค้าเราเน้นไส้ แล้วก็น้ำจิ้มของเราจะรสเด็ดมาก
แป้งน้อยมากมีกี่ไส้คะ
มีไส้หน่อไม้นะคะ มีกุ้ยช่ายแล้วก็ไส้เผือก แล้วก็ในงานนี้จะมีอ่างทอกล้วยค่ะ
นี่อ่างทอกล้วยเนี่ยทอดนะกรอบๆ
ใช่อร่อย
มากและที่เลิศคืออะไรคุณทอดรู้ไหมแบบทอดเขาที่คุณดู
ทอดก็จะกรอบนอกนุ่มในค่ะ
เท่าไหร่คะอย่างนี้
60 บาทค่ะ
60 บาทคุณเอ้ยไม่ใช่แค่นั้น
ก็มี
บะจ่างก็มี
ใช่ค่ะ
ไส้ไข่เค็มสูตรโบราณนะคะ นี่ค่ะ
ถ้าอยากมาร้านคุณมีโปรโมชั่นไหมคะ
ซื้อแบบตัวแป้งน้อยนะคะ 2 กล่องเราจะฟรีให้ 1 ชิ้นค่ะ ส่วนตัวอ่างทอกล้วยชิ้นเดียว 62 ชิ้น 100ค่ะ
ต้องบอกว่าถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่แบบเหมาะมากเลยนะคุณก้อง ทำสดทำใหม่ให้เยอะค่ะ แก้มใสซาลาเปา
นี่ค่ะมาเจอเลยค่ะ
นี่ร้อนๆเลย
ใช่ค่ะจี่เราจี่ร้อนๆเลยค่ะ
ข้างในเป็นไส้อะไรจ๊ะ
อันนี้จะเป็นหมูสับค่ะเป็น signature ของทางร้านเลย เป็นหมูสับผสมซอสไข่ปลาเมนไทโกะ
ชิ้นเท่าไหร่
35ค่ะ3 ชิ้น 100
โอ้โห มีกี่หน้า
มีทั้งหมด8ไส้ค่ะ แล้วก็มีมันโถไม่มีไส้จ้ะ
โอ
เสก้ใส่ให้น้องหน่อย
ไส้หมูแดง
ควันออก
ใส่ร้อน
โอ้ my god
อุ้ย ควันออกเลยอ่ะ
นี่
ๆของเราถ้าสมมติไม่ร้อนลวกปากไม่ให้ทานนะคะ
ถ้าอยากกินอร่อยเลยแบบเรานะครับแบบเก๋ไก่ในต้องมาที่นี่เลยค่ะร้าน
แก้มใสเปาจี่ค่
แก้มใสซาลาเปา
แต้มใสเปาจีค่ะ
ะ
ไปเจอกันแน่นอนเลยนะคะวันที่เท่าไหร่
24 ถึง 30 กันยายนนี้นะคะที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยองค่ะ
เจอกันนะคะชาวระยองฮิ
ราคาสินค้าจับต้องได้และมีโปรโมชั่น
เหรอ อ๋ออย่าลืมไปชิมนะคะชาวระยองค่ะอาหารต่างถิ่นอร่อยอร่อยยกมาเสิร์ฟจากลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ
ทุกร้านด้วยค่ะ ไปชิมอาหารกันดีกว่าค่ะไปค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์ว้าว
ลิ้นติดโปรแฟร์ คุณผู้ชมค่ะจากแปลงกล้วยไม้ที่เบ่งบานดังทุ่งแห่งสีสันสู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้ที่สวยสะดุดตาทุกดอกทุกก้านคือผลงานที่ถักทอด้วยความรักและความพิถีพิถันเมื่อก้าวเข้าสู่ The Flask Cafe ความรื่นรมย์ก็แปลเปลี่ยนเป็นรสชาติอบอุ่นจนกว่าจะพบกันใหม่นะคะในการเดินทางครั้งหน้าจะมีเรื่องราวและสถานที่รอให้เราตามก้องไปเจอนี้ด้วยกันนะคะเราติดตามชมค่ะ